สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ปักษ์หลังของเดือนเมษายนนะคะ วันนี้เป็นคิวชาวเมษนะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ เป็นดวงสำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะคะ เช่นมีคนคุยนะคะ มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวเมษค่ะ กองที่2ตัวตนของคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับค่ะ 10 เหรียญไพ่ดีนะคะ ก็ช่วงนี้น่าจะมีข่าวดีค่ะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของเดือนเกิดของ ชาวราศีเมษนะคะ ก็น่าจะมีของขวัญนะ มีการได้พบปะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ จัดงานอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะแน่นแฟ้นกันนะคะ ถ้าใครเคยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือว่าปัญหาหัวใจ คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้นะคะ พลังงานขึ้นแบบนี้ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของชาวเมษเลยนะคะ มาดูไพ่คุณนะคะ 3 คาถา ช่วงนี้เรื่องของอนาคตนะสำคัญสำหรับคุณมากเลย คุณน่าจะวางแผนอะไรที่แบบรัดกุมนะคะ มีแผนที่ดีอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นดวงเปิดด้วยนะคะ ในทางโหราศาสตร์ก็มองว่าคุณน่าจะมีแผนที่จะขยายงานนะคะ แล้วก็วางอนาคตร่วมกับคนรักนะ แล้วก็คุณน่าจะแบบมีความมั่นใจด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมจะให้เวลากับสิ่งที่จะลงมือทำเนาะ Judgment นะคะ ไม่ว่าเราคอยข่าวอะไรนะคะ ที่เป็นข่าวด้านดีนะ คุณจะได้รับนะคะ แล้วก็มีการตกลงสัญญาอะไรต่างๆนะคะ ใครมีคดีความอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าในทางที่ดี ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเคยมีปัญหากันเนี่ยก็จะเคลียร์ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็มีไพ่ Justice กลับหัว แต่ว่าถ้ามันมีบางเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยให้เวลาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเริ่มจะเป็นดวงเปิด แต่ว่าถ้ามันจะดีจริงๆอ่ะน่าจะแบบสักหลังพฤษภาคมไปแล้วนะคะ แล้วก็มีพลังงานThe Sun กลับหัวนะคะ รับรองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยชาวเมษจะปังแน่นอน แล้วก็ปังทุกเรื่องด้วยนะ มาดูที่พลังงานเขานะคะ ใบแรกเป็น The Strength ช่วงนี้การงานเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับบทเป็นผู้นำนะคะ เป็นหัวหน้า แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาพร้อมที่จะเอาใจคุณนะคะ รอมชอมคุณทุกเรื่อง สิบคทากลับหัวมีการลดภาระนะคะ ความหนักใจด้านต่างๆนะคะ เวลาที่จะให้คุณจะมีมากขึ้น แล้วก็ถ้าเคยมีกำแพงในใจ หรือว่าเคยแบบมีอะไรที่ขัดแย้งกันนะเขาก็จะลดตรงนั้นลงนะคะ 3 เหรียญนะคะ การพูดคุยกันสื่อสารดีขึ้น ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไพ่2คาถาวางอนาคตร่วมกันนะคะ คุณก็เป็น3คาถาเขาเป็น2คาถา อันนี้ชัดเจนเนาะ เรื่องความสัมพันธ์ดีมากนะคะ พลังงานบทสรุปนะคะใบแรกมาเป็น The Star ที่กลับหัว ถ้ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่สบายเนี่ยนะคะ มาถูกทางแล้วนะคะ ได้หมอดีได้ยาดี แล้วก็สุขภาพกำลังฟื้นตัวนะคะ รวมถึงเรื่องของจิตใจด้วย ถ้ามีปัญหากันเองเคยทะเลาะกันอย่างเงี้ยก็หมายถึงช่วงเวลาเยียวยาจิตใจค่ะ ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ Lover ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการได้อยู่ด้วยกันที่บ้านหรือว่าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น แล้วก็พลังงานราชินีคทาก็หมายถึงการควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดี แล้วก็ passion นะคะ แล้วก็มีสองดาบกลับหัว น่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยบางทีมันจะเสียอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาคุ้มค่าแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นคุณเมษเองแหละนะคะ ที่ตัดสินใจกล้าเสี่ยงอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะไพ่ดีมากนะคะ ตัวแม่หมอเองก็เป็นชาวราศีเมษนะคะ ก็จะขอน้อมรับด้วยนะคะ ดวงวันนี้นะคะ มี Chemistry นะคะ มี Let Your Friend Help You แล้วก็มี You Deserve Love คุณสองคนนะคะ ถ้าเคยมีปัญหากันเนี่ย จะมีการได้ปรับความเข้าใจ อาจจะมีคนกลางมาช่วยนะคะ ในการไกล่เกลี่ยให้คุณได้เคลียร์ใจกันนะคะ แล้วก็ เมื่อเคลียร์ปัญหาตรงนี้เสร็จเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปกันต่อได้ในระยะยาวนะคะ ก็ให้อภัยได้นะคะ ความผิดที่เคยทำหรือว่าเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยนะมันไม่ได้ทำให้ทั้งคุณและเขาเนี่ยขาดตกบกพร่องในเรื่องของหน้าที่คนรักที่ดีนะคะ ไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่คำแนะนำนะคะ If you believe ค่ะ don't stop แล้วก็มี you are ready นะคะ ขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะนะเชื่อในพลังบวกนะคะ เชื่อมั่นในคนรักแล้วก็ความรักเนี่ย ความสัมพันธ์ไปต่อได้ในระยะยาวนะคะ คุณมีความพร้อมนะ ถ้าคุณเป็นคู่ที่แบบอยู่ในจุดที่จะต้องตัดสินใจการเลื่อนสถานะเนี่ยยกตัวอย่างเช่น จากคนคุยเป็นแฟน จากแฟนจะย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรือว่าจะมั่นหมายแต่งงานอะไรเงี้ยจักรวาลเปิดไฟเขียวค่ะไปต่อได้เลยเนาะส่วนใครที่อยู่กันนานแล้วนะคะแล้วทะเลาะกันจะมีการเคลียร์ใจแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยคำตอบก็คือเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ don't stop ก็คือเปิดไฟเขียวค่ะทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะ ในเรื่องความรักแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะ ที่นอกเหนือไปจากความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน คุณมีความศรัทธาอยากจะทำอะไรนะคะ มีโครงการอะไรคุณลงมือทำได้เลย เพราะว่าตอนนี้ดวงคุณเปิดแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิตคุณนะคะ เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ จากคนรักถึงคุณหรืออาจจะจากคุณถึงคนรักนะคะ เดี๋ยวจะขอแค่ใบเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะเลือกให้นะคะหนึ่งใบ I wish I had treated you better นะคะ ก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดไปในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะเหมือนกับย้อนเวลากลับไป แล้วก็ทำอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคุณนะคะหรือว่าเขาก็ได้ที่อยากจะพูดคำนี้กับคนรักนะคะค่ะวันนี้ถ้าใครอยากจะน้อมรับคำทำนายก็สามารถพิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวให้ละเอียดก็แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ สอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ ยินดีนะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ